ครับผม ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมโอชนะจนก็มารับใช้ทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาพบมาเจอกันนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามจะไม่ทำคลิปที่ค่อนข้างยาวนะครับ เรียกได้ว่ามีวัตถุมงคลชุดเล็กๆ มานะครับ ก็จะนำมาเปิดแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้ชมได้บูชากัน เพราะว่าคลื่นนะครับ สัญญาณเน็ตเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเป็นคลิปยาวเนี่ยจะใช้เวลาอัปโหลดนะครับ ลงช่องเนี่ยยาวนานมากนะครับผม วันนี้จะมีรายการไหนบ้างก็มานะครับ มาชมไปพร้อมๆ กันเลยนะครับผม สำหรับรายการแรกเลย วันนี้ผมโอชนะจนนะครับ นำเอาสมเด็จเสือนอนกินนะครับ รายการที่ 16 มาให้ทุกคนทุกท่านได้ชมนะครับ เสือนอนกินองค์หลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ออกที่ธรรมอุทยานนะครับ รายการที่ 16 เนี่ยเป็นเนื้อเงินไหลมานะครับ เป็นเนื้อเงินไหลมา ฝังตะกรุดเงินนะครับสองดอก แล้วก็มีกำไลเงินบริเวณนะครับ นี่บริเวณท่อนแขนขององค์พระนะครับ นี่โรยผงด้วยนะครับ ดูเข้มขลังมากนะครับ นี่มาพร้อมกล่องเดิมๆ รับประกันแท้ให้ 100% นะครับ เนื้อผงพุทธคุณ นี่เลข 649 นะครับ ผงพุทธคุณโรยผงมวลสารนะครับ นี่เงินไหลมานะครับ นี่สมเด็จเสือนอนกินนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังร้อนแรงเลยก็ว่าได้นะครับ มีมาแบ่งปันหนึ่งองค์พร้อมกล่องเดิมนะครับ นำมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้บูชากัน เอาราคาเพียงแค่เอา 1,400 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ 1,400 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับสมเด็จเสือนอนกินนะครับ นี่รายการถัดไปนะครับ มาชมพระปิดตาปลดหนี้นะครับ วันนี้มีพระปิดตามาค่อนข้างหลายรายการเลยนะครับ เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับ นี่ปลุกเสกปี 63 ในองค์พระธาตุพนมนะครับ เป็นพระปิดตายุคแรกๆ ขององค์หลวงปู่เลยก็ว่าได้ จะมีเป็นแค่เนื้อผงไม้ตะเคียนเท่านั้นนะครับ มีเป็นแค่เนื้อเดียวนะครับ พิมพ์ก็มีพิมพ์เดียวเท่านั้น เล่นหาง่ายมาก จำนวนการจัดสร้างเนี่ยนะครับ ราวๆ เพียงแค่ 4,200 องค์เท่านั้น และพุทธคุณนะครับ เรียกได้ว่าลูกศิษย์สายองค์หลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยต้องมีรุ่นนี้เลยนะครับ พระปิดตาปลดหนี้นะ ด้านหลังนี่ก็คือยันต์เหนือดวงนะครับ ปลุกเสกในปี 63 ปลุกเสกในองค์พระธาตุพนมนะครับ ขอบหนาๆ แบบนี้นะครับ นี่ขอบหนาๆ วันนี้นำมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้บูชานะครับ 1,600 บาท มีกล่องเดิมนะครับ รับประกันแท้ให้ 100% นะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทุกรุ่นทุกรายการ อธิษฐานจิตปลุกเสกจากองค์หลวงปู่แน่นอน 100% นะครับผม รายการถัดไปนะครับ ก็ยังอยู่ในรายการของพระปิดตานะครับ วันนี้มีพระปิดตาเหนือดวงนะครับ นี่พระปิดตาเหนือดวง เหนือจินดามณีนะครับ สุดยอดตำรับวิชาคนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวนะครับ หรือว่ายันต์ เหนือดวงนั่นเองนะครับ พระปิดตาเหนือดวงถ้าพูดถึงสายนะครับ วัตถุมงคลเนี่ยในสายยันเหนือดวงหรือวิชาเหนือดวงเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นพระผงเนี่ยก็ต้องพระปิดตาเหนือดวงเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตำนานมาก เพราะว่าองค์หลวงปู่เนี่ยซึ่งก็คือครูบาอาจารย์นะครับ เจ้าของตำรับยันเหนือดวงนะครับ ผู้สร้างเหรียญเหนือดวงนะครับ ผู้บวงสรวงผู้ประกอบพิธีเป็นเจ้าพิธีเนี่ยก็เป็นพิธีเหนือดวงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสุดๆแล้วนะครับ องค์นี้สวยนะครับ องค์จริงเนี่ยสวยมากนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่แบบนี้ จริงๆ เนื้อจินดามณีเนี่ยจะมีนะครับ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ ในเลข 183 1834นะครับผมนี่ด้านหลังยันเหนือดวงนะครับ ผิวนี่ต้องจัดๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงยันเหนือดวงแล้วก็พิเศษเลยนะครับสำหรับองค์นี้เนี่ยผมมีนะครับ มีกรอบนะครับ นี่มีกรอบอินเตอรี่สวยๆแบบนี้มาให้ทุกคนทุกท่านเลย แถมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาราคา 1,700 นะครับ ได้ทั้งพระทั้งกรอบเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปนะครับซื้อกรอบอีกนะครับผมรายการถัดไปนะครับ มาชมพระปิดตาสุกิติมานะครับ สุกิติมาพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ สุกิติมาพิมพ์เล็กนะครับ องค์เล็กๆนะครับ ขนาดเนี่ยสูสีกันเลยกับพระปิดตาปลดหนี้นะครับ ดูเนี่ยผิวเผินเนี่ยนะครับมีความคล้ายคลึงกันกับพระปิดตาจินดามณีเลยนะครับนี่เนื้อหามวลสารเนี่ยคล้ายคลึงกันมากนะครับนี่ปลุกเสกในปี 64 นะครับ พระปิดตาสุกิติมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระปิดตาหลักของหลวงปู่นะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหานิยมมากเห็นไหมครับสวยมากนะครับ องค์นี้องค์นี้มาในเลี่ยมกรอบเลเซอร์แบบนี้นะครับ ไม่มีกล่องนะครับ ผมเปิดแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากันนะครับ เอา 1,600 เพียงเท่านั้นนะครับผมเอา 1,600 นะครับพระปิดตาสุกิติมาโลกวิงวอนนะครับ รวมค่าเดินทางแล้วนะครับนี่พระปิดตาสุกิติมานะครับ เหมือนกันกับพระปิดตาจินดามณีมากนะครับแต่องค์จะค่อนข้างเล็กนะครับ เพราะเป็นพิมพ์เล็ก ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่ายันสุกิติมานะครับหรือว่ายันมหาเมตตาใหญ่นั่นเองนะครับ ยันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์นะครับเขาเรียกว่ายันเสือกินนมวัวนะครับยันเสือกินนมวัว ยันวัวกินนมเสือนะครับ ซึ่งเด่นมากเขาเรียกว่ายันมหาเมตตาใหญ่แม้กระทั่งองค์หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยนะครับ ท่านยังใช้ลงในพระปิดตาของท่านนะครับผมพระปิดตาสุกิติมานะครับ รายการถัดไปมาชม อีกหนึ่งรายการยอดนิยมนะครับ มาในกล่องกำมะหยี่นะครับ สีม่วงแบบนี้นะครับ นั่นก็คือนะครับ เหรียญนารายณ์จักร เนื้อมหาชนวนหน้ากากนาคนะครับ รายการนี้ เนื้อมหาชนวนหน้ากากนาคนะครับ องค์นี้เนี่ยสวยๆเลยนะครับนี่ เนื้อมหาชนวน รวมมหาชนวนมงคลศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างแล้วไว้ในนี้นะครับ หน้ากากนาคนี่ หน้านะครับนี่เหรียญนั่งตั่งนะครับ หน้าสมหวัง สินเสียงซื่อเฉินนะครับ สมหวังทุกประการ มีโค้ดมี run number ชัดเจนนะครับ มาในเลี่ยมก็พร้อมบูชาเลยนะครับ หลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ วรรณะของเนื้อมหาชนวนนี่ตัดกันกับสีนาคเนี่ย โอ้โห งดงามมากนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันต์นารายณ์จักรนะครับ บูชาพระนารายณ์แล้วก็ล้อมรอบด้วยตัวเสี้ยนนะครับ มีเลข run number ชัดเจนนะครับ องค์นี้มีเลข 3 หลักนี่นะครับ แล้วก็มีนะครับ มีมวลสารของนะครับ พระผงเบญจภาคีนะครับ ซึ่งเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนี่นะครับ แดนสยามเลย ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซุ้มกอนะครับ นางพญาพระผงสุพรรณนะครับ รวมอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับผม นี่พระรอดลำพูนนะครับ เรียกได้ว่า รวมทุกมงคล ความเป็นมงคล รวมทุกเนื้อหามวลสารนะครับ อยู่ในนี้แล้วนะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันราคาพร้อมเลี่ยมนะครับเนี่ย พร้อมค่าจัดส่งมีกล่องเดิมครบนะครับ เอาราคาเพียงแค่เอา 6,000 เอา 6,100 แล้วกันนะครับผม เอา 6,100 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ เหรียญนารายณ์จักร เหรียญยอดนิยมเช่นกันนะครับผม รายการถัดไปนะครับ มาชมรูปหล่อรวยโกศล้านนะครับ อ๋อ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านนิมนต์หลวงปู่แล้วนะครับ ผมลืมเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำการจัดส่งให้นะครับผม ช่วงนี้ผมก็จะขออนุญาตส่งช้านะครับ ส่งช้าเพราะว่ากว่าจะได้ลงไปส่งเนี่ยก็นะครับ อยู่ในวงรอบ 2-3 วันเลยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ แต่ได้รับวัตถุมงคลแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้ผมจะทำการจัดส่งให้แน่นอน 100% นะครับผม รายการถัดไปมาชมเหรียญสำเภาทองของหลวงปู่นะครับ นี่ศิษย์นะครับ เป็นยุคต้นๆ สายวัดธาตุประทับนะครับ สร้างถวายท่าน นี่เนื้อทองฝาบาตรนะครับ ด้านหน้าเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยเป็นเอกเป็นใครเลยนะครับผม เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมีนกสาลิกา เห็นไหมครับ มีนกสาลิกาคู่เป็นรูปหลวงปู่นะครับ ครึ่งองค์นี่ บริเวณสังฆาฏิก็จะมีโค้ดนะครับ ด้านบนก็จะมีพระพุทธนะครับ ดูสวยงามลักษณะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ด้านหลังนี่ก็คือสำเภาทอง เห็นไหมครับ นี่วัดโพธิ์ศรีสะอาด กลุ่มศิษย์ร้อยเอ็ดนะครับ นี่ 2564 เลข 278 นะครับ เป็นสำเภานะครับ สัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งค้าขายร่ำรวยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะลงเตชะสุเนมภูจนาวิเวนะครับ นี่ นะครับสำเภาทองนะครับ ในใบของสำเภาเนี่ยนะครับ ก็จะมีคำอวยพรเห็นไหมครับนี่มั่งมีสีสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองต่างๆนะครับ เป็นคำมงคลที่หลวงปู่ท่านชอบให้พรลูกศิษย์ลูกหานั่นเองนะครับ มีมาแบ่งปัน1เหรียญนะครับ พร้อมกล่องรวมค่าส่งแล้วเนี่ยเอาราคา900 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ900 บาทเพียงเท่านั้นนะครับผม รายการถัดไปนะครับมาชม พระปิดตานะครับนี่อันนี้เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ พระปิดตาที่เรียกได้ว่าสร้างยากมาก เพราะว่ารวมเนื้อหามวลสารนะครับนี่โดยเฉพาะเนื้อนี้นี่ผมชอบมากนะครับ ผมชอบมากนะครับ สวยงดงามดูเข้มขลังมาก เป็นเนื้อมหาว่าน108นะครับนี่เลข run number อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับโค้ดคมๆแบบนี้นี่นะครับ175นะครับมีโค้ดนี่เนื้อมหาว่านเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าเนื้อหาเนี่ยเข้มข้นนะครับ แก่ว่านมากนะครับผมนี่ลักษณะก็เป็นรูปพระปิดตานะครับรอยองค์นะครับ ปั๊มประกบนะครับบล็อกประกบแบบนี้นะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากันนะครับ ปิดตารวยไม่ยั้งเนี่ยเอาราคาเอา 2,200 บาทแล้วกันนะครับ องค์นี้เนี่ยสวยสมบูรณ์มากนะครับ ผมมีกล่องเดิมครบเลยนะครับนี่รายการถัดไปนะครับ วันนี้มาชมรายการถัดไปมาชมเหรียญนี่นะครับเหรียญมังกรคู่เนื้อชนวนปอกลูกปืนนะครับหน้ากากปอกลูกปืนหลังยันนะครับ ปี 63นะครับนี่ปลูกเสกในองค์พระธาตุพนมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ต้องอาราธนาขึ้นคอนะครับ พุทธคุณเนี่ยเรียกได้ว่าราคาไม่แพงแต่พุทธคุณเนี่ยสุดมากนะครับ รุ่นนี้ปลูกเสกในองค์พระธาตุพนมปลูกเสกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหหลายวาระมากนะครับ พระยุคต้นๆนะครับนี่เลข215นะครับ ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนะครับ มังกรคู่นะครับ หน้ามังกรคู่หลังยันเหนือดวงหน้ากากปอกลูกปืนนะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนบูชากันนะครับ เอาราคา 1,900 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ มีกล่องเดิมครบนะครับ จมูกสวยๆเลยนะครับนี่เหรียญมังกรคู่ยุคแรกๆเลยนะครับสำหรับมังกรคู่ของหลวงปู่นะครับ รายการถัดไปนะครับเป็นรายการของรูปหล่อกายทิพย์รุ่นแรกกล่องเดิมนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ พิมพ์นี้เนี่ยถือว่าสุดมากนะครับ ที่เรียกว่ารุ่นกายทิพย์เนี่ยเพราะว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าถ้าใครมีรูปเหมือนปั๊มรุ่นนี้ติดตัวนะครับ มีรูปหล่อนี้ติดตัวเนี่ยนะครับ เกิดเหตุทุกข์ร้อนอะไรเนี่ยให้คิดถึงท่านนะครับแล้วหลวงปู่ท่านจะไปโปรดไปช่วยลูกศิษย์เลยนะครับนี่ปลุกเสกปี 63 ในองค์พระธาตุพนมนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนี่ตะเข็บจะรอบ องค์เลยแบบนี้จะต้องมีโค้ดคมๆ run number คมๆแบบนี้นะครับ ทุกองค์นะครับนี่ มีเลข 349 กับ 463 นะครับ โค้ดคมๆ บริเวณสังฆาฏิเนี่ยก็จะมีจีวรนะครับ เป็นจีวรของหลวงปู่ที่ท่านเคยครองติดไว้นะครับเขาเรียกว่า รุ่นกายทิพย์นะครับนี่รุ่นกายทิพย์นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่หายากมากนะครับ ผมวันนี้นำมาแบ่งปันเอาองค์ละ นะครับรูปเหมือนปั๊ม นะครับเอาองค์ละ 2,200 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ 2,200 บาทนะครับสวยๆทุกองค์เลยนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับมาคู่เลยวันนี้เป็นสีผึ้ง เศรษฐีนะครับเจ็ดพญากับเสน่ห์ใหญ่อรชุน นะครับมาในกระหลักไม้แบบนี้เลยเดิมๆเลยนะครับซองแดงเนี่ยก็เป็นซองแดงเดิมๆนะครับออกจากวัดเลย นี่นะครับมาใน กลับไม้แบบนี้เหมือนดอกกากะเลาเหมือน ลูกกากะเลาหรือว่าที่เรียกว่าลูกอินทนิลนั่นเองนะครับลักษณะนี้ อันนี้ในเศรษฐีเจ็ดพญานะครับการสร้างเนี่ยยากมากนะครับเศรษฐีเจ็ดพญาเนี่ยเพราะต้องไปนะครับหาลูกสาวของเรียกได้ว่าข้าหาบดีนะครับ ที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะครับในจังหวัดเนี่ยนะครับ7คนนะครับมาประกอบพิธีมากวน นะครับนี่มาหุงสีผึ้งนะครับด้านในก็สีผึ้งเต็มๆแบบนี้ นะครับยังไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผมนี่อันนี้สีผึ้งเจ็ดพญา อีกหนึ่ง กลับเนี่ยนะครับอีกหนึ่งตลับเนี่ยเป็นสีผึ้งเสน่ห์ใหญ่อรชุนนะครับ ตลับไม้เช่นกันเสน่ห์ใหญ่อรชุนเนี่ยจะออกวรรณะไปทางสีน้ำตาลเข้มนะครับน้ำตาลเข้มน้ำตาลแดงแบบนี้ นะครับเสน่ห์ใหญ่อรชุนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเมตตามหาเสน่ห์นะครับเมตตาค้าขาย นี่ นะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากันนะครับเอา นะครับเอา ตลับละ550 บาทได้กันนะครับผม550 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่ก็มีเท่านี้นะครับส่วน อีกหนึ่งรายการเนี่ยเป็นของหลวงปู่เฮง นะครับประภาโส นะครับเทพเจ้าแห่งนะครับวัดด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนี่ นะครับวัด พัฒนาธรรมารามนะครับ หลวงปู่เฮงเนี่ยก็ถือว่าเป็น นะครับเป็นผู้วิเศษเป็นเรียกได้ว่าเป็นขวัญและกำลังใจของนะครับ ญาติโยมชาวอีสานใต้เลยก็ว่าได้นะครับผมนี่อันนี้เป็นรูปประคำนะครับปลุกเสกหนึ่งไตรมาสนะครับผมนี่ รูปประคำปลุกเสกหนึ่งไตรมาสนะครับ นี่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับนี่ เลข run number เลข 60 นะครับ วันนี้แบตก็จะหมดอีกแล้วนะครับผมนี่ก็จะค่อนข้างมืดนิดหนึ่งแต่สวยรับประกันนะครับ 100% เลยนะครับนี่วันนี้แบ่งปันเอาเพียงแค่ 950 บาทนะครับ ขอค่าส่งอีก 50 บาทแล้วกันนะครับ 108 เส้นกล่องใหญ่มากนะครับนี่มีกล่องเดิมครบ 108 ลูกไม่ใช่ 108 เส้นนะครับผมมีกล่องเดิมครบเลยนะครับ อีกหนึ่งรายการรายการสุดท้ายและท้ายสุดสำหรับวันนี้แล้วก็คือเลทนะครับรวยพันล้านหลวงปู่เฮงประภาโสหลวงปู่เฮงเนี่ยนะครับท่านมีพุทธาคมเพราะว่าท่านสืบทอดพุทธคมเนี่ยมาจากนะครับหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับผู้วิเศษนี่นะครับในสายเสือสมิงสายนี้นะครับเป็นศิษย์สายตรงเลยนะจนในวาระหนึ่งเนี่ยท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรสนะครับ จังหวัดจันทบุรีเลยเห็นไหมครับนี่นะครับอย่างเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเห็นไหมครับออกที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับนี่หลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ เลข 25 นะครับโอ้เป็นเอาเลข 252 นะครับไม่ใช่ 25 นะครับ เป็นกระไหลเงินแบบนี้นะครับ มียาม่วงด้วยนะครับนี่วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนได้บูชากันนะครับ เอาราคาเพียงแค่เอา 350 บาทเท่านั้นนะครับเลทขนาดประมาณน่าจะ 2 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับแบตก็จะหมดอีกแล้วนะครับ แบตก็ค่อนข้างหมดไวมากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็นะครับผมโอชนะจนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลย มาดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโอชนะจนขอลาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ